ตะวันค่ะ ชมตะวันนะคะ ท้องตะวันจะตกดิน วันนี้ ตะวัน เดี๋ยวซูมดูสักหน่อยสิอ่ะ นั่นไง พระจันทร์ก็มารอแล้วค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีหลายครั้งแล้ว ทางนี้ได้ไหมหลบไปทางนี้เห็นแต่ตะวันไหม จ้ะ เพื่อนๆจะเป็น เห็นไหมคะ พาชมตะวัน สวัสดีค่ะ นั่นสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวัสดีค่ะแคต้นแคนา ที่มองเห็นอยู่เนี่ยเป็นต้นแคนา เราจะหลบไปทาง แจ่มมากเลยแจ่มมากมาก เพื่อน อันนั้นมันจะเป็นต้นไม้นะคะเพื่อนๆต้นไม้ ต้นจันทร์ก็ขึ้นมารอแล้วค่ะเพื่อนๆรอแล้ว พระจันทร์ขึ้นมารอก็มีลมนิดหน่อยพอชื่นใจ ตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะ ลมร้อนสี ร้อนแรงน่าดูเลยค่ะ สวยไหมคะตะวันจะตกดิน วันนี้ ตะวัน มีตะวัน วันเป็นแนวตรงเลยค่ะ เนาะ ค่ะภาพที่สวยค่ะเพื่อนๆตะวัน แจ่มมากเลยแจ่มมากมาก เพื่อน ชมวิวให้สบายใจสักหน่อยสิ ร้อน หายใจไม่ออกค่ะ เห็นไหมคะ ดูตะวันสิคะ สี ร้อนแรงน่าดูเลยค่ะ สวยไหมคะนี้ได้ไหมหลบไปทางนี้เห็นแต่ตะวันไหม จ้ะเพื่อนๆจะเป็น สี ร้อนแรงน่าดูเลยค่ะ สวยไหมคะมีลมนิดหน่อยพอชื่นใจ ตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะ ลมร้อนก็มีลมนิดหน่อยพอชื่นใจ ตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะ ลมร้อน <laughs> เสียดายภาพสวยๆค่ะก็เลย ยังไม่ยอม คราวนี้สวัสดีจริงๆค่ะสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหลายครั้งแล้ว ฟ้า อากาศ ตอนเย็นๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> เสียดายภาพสวยๆค่ะก็เลย ยังไม่ยอม คราวนี้สวัสดีจริงๆค่ะ ต้นไม้ สวยงาม ตะวัน ตกดิน ไปทางนี้ได้ไหมหลบไปทางนี้เห็นแต่ตะวันไหม จ้ะเพื่อนๆจะเป็น ต้นไม้ สวยงาม ตะวัน ตกดิน สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหลายครั้งแล้ว สวยงามค่ะสวยงามมากค่ะ มีตะวัน มันเป็นแนวตรงเลยค่ะ เนาะ ออกมาดูสักหน่อยสิทำไมมันร้อนจัง มาดูก็เย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วก็แสงก็ นี่แหละเนาะเขาว่าตะวันจะเข้าเบ้า <laughs> เข้าเบ้า ชมวิวไปด้วยค่ะชมวิว กลับแล้ว ฟ้า อากาศ ตอนเย็นๆก็เดี๋ยวซูมดูสักหน่อยสิอ่ะ นั่นไงพระจันทร์ก็มารอแล้วค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน อันนั้นมันจะเป็นต้นไม้นะคะเพื่อนๆต้นไม้ ต้น เห็นไหมคะ พาชมตะวัน ร้อน หายใจไม่ออกค่ะ เห็นไหมคะ ดูตะวันสิคะ ฟ้า อากาศ ตอนเย็นๆก็ร้อน หายใจไม่ออกค่ะ เห็นไหมคะ ดูตะวันสิคะ เป็นรูปแคนาค่ะต้นแคนาค่ะเพื่อนๆ พาดูตะวันนะคะวันนี้มันร้อนมากเลยก็เลยจะอยู่ประมาณนี้แหละ ออกมาดูสักหน่อยสิทำไมมันร้อนจัง มาดูก็เย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วก็แสงก็ เอว เดินออกมา นิดหน่อยชมวิวพอสบายใจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เห็นไหมคะ พาชมตะวัน อันนั้นมันจะเป็นต้นไม้นะคะเพื่อนๆต้นไม้ ต้นฟ้า อากาศ ตอนเย็นๆก็ ชมวิวไปด้วยค่ะชมวิว กลับแล้ว น่านสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวัสดีค่ะแคต้นแคนา ที่มองเห็นอยู่เนี่ยเป็นต้นแคนา เราจะหลบไปทางจันทร์ก็ขึ้นมารอแล้วค่ะเพื่อนๆรอแล้ว พระจันทร์ขึ้นมารอแล้ว <laughs> เสียดายภาพสวยๆค่ะก็เลย ยังไม่ยอม คราวนี้สวัสดีจริงๆค่ะ มีตะวัน มันเป็นแนวตรงเลยค่ะ เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะตะวันค่ะ ชมตะวันนะคะ ท้องจะอยู่ประมาณนี้แหละ ภาพที่สวยค่ะเพื่อนๆตะวัน น่านสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ต้นไม้ สวยงาม ตะวัน ตกดิน จะอยู่ประมาณนี้แหละ ร้อน หายใจไม่ออกค่ะ เห็นไหมคะ ดูตะวันสิคะ จันทร์ก็ขึ้นมารอแล้วค่ะเพื่อนๆรอแล้ว พระจันทร์ขึ้นมารอก็มีลมนิดหน่อยพอชื่นใจ ตอนกลางวันก็ลมก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นลมร้อนค่ะ ลมร้อน เป็นรูปแคนาค่ะต้นแคนาค่ะเพื่อนๆ พาดูตะวันนะคะวันนี้มันร้อนมากเลยก็เลย ชมวิวให้สบายใจสักหน่อยสิ